ครับผม
เด้ เอาซ่องเป็นซ่องนะเป็นด้านนะ จะไปเหยียบเละมาเด้ด้าเอาแค่เป็นด้าน มันเนี่ยมันแค่เนี้ย
มันหันทางใด
มันเหมือนช้าง เรียกมันหันทางนี้
อ๋อครับ
เห็นไหมเหมือน ริมนี้กับริมนี้
โอเคครับ
มันอันนี้มันงอเข้าก้มไปนู่น จะเป็นช้างมาวันนั้นแหละ แต่มันไม่น่าหมุนได้ป้ายเนี่ย มันหมุน พอมาถอดแล้วโอ้ยมันก็หมุนแหละข้างล่างเป็นล้ออยู่เว้ย จะไปหลุมน้ำมาด้วยอย่าไปเหยียบน้ำด้วย มันเปื้อน ป้ายรับดูแลพื้นที่ก็อยู่ในนู้น เดี๋ยวให้สมชายมาตัด เดี๋ยวสมชายจะพาคณะมาตัด ท่อน้ำนี่ไปโน่นใช่ไหมไปโน่นใช่ไหมไปโน่น แบบนี้ใช่ไหม
ครับพ่อปู่ไปทางนี้ตรงไปครับ แล้วก็
อันเนี้ยเติ้งๆเวลาเข้าออก เอาดินไหนใส่ ตรงหิน ไม่ไม่กว้างเด้มันแค่นั้น
ครับมัน
ฐานก็ไม่กว้างแต่มันต้องลึก ลึกไอ้กลมๆตรงข้างล่าง ไอ้ตรงเนี้ยไม่ไม่กว้างแข็ง แข็งเหล็กเนี่ย
ขางได้แล้วครับ งั้นมันสิเอาลงไป
เฉพาะกลมๆตรงข้างล่าง อย่าไปเหยียบตมมาเด้อลูก ใครเหยียบตม ไม่ให้ขี่รถให้เดิน อย่าไปเล่นตมมาเด้ให้ขี่รถน้ำอยู่กันบ่เล่น มาลูกมันมีไผดอกแถวนี่ เจ้าพวกเฮานี่แหละ เห็นแมวตัวหนึ่งอยู่โน่นนึกว่าทองดำเนี่ยเรียกแล้วไม่ขึ้นรถไม่หา ด้าพาน้องเข้ามา เดี๋ยวพาน้องไปลงตมตรงนั้นดิมาเด้อ ด้าด้าด้ามานี่อย่าพาน้องไปลงตมดิ มันเลอะ เท่เท่มาลูก มามา อย่าไปจับอีหยังเด้ ได้มั้ง
เอาที่ปก
บ่แต่สร้างแล้วบัดนี้สร้างก็บ่หมุน ป่วยรถสิลูก
ค่ะพ่อ